แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ง่ายกว่าเดิมอีกนะคะ เมื่อเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ใช้ผ่านแอปธนาคารได้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเตรียมหารือกับธนาคารและเอกชน โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โดยแอปเป๋าตังพร้อมใช้งานกับแอปธนาคาร หวังให้ประชาชนใช้จ่ายได้สะดวกมากขึ้นนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้อัปเดตความคืบหน้า โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ของขั้นตอนการหารือธนาคารรัฐและเอกชน เพื่อใช้จ่ายแบบ Open Loop นะคะ ผ่านแอปธนาคาร ว่าประชาชนที่เคยลงทะเบียนผ่านโครงการของรัฐแล้วนะคะ ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ สามารถรอโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อกดยืนยันสิทธิ์ได้เลยนะคะ ซึ่งในขณะนี้แอปพลิเคชันทางรัฐก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ไปดาวน์โหลดมาเล่นดูก่อนก็ได้นะคะ โดยพร้อมสำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนใช้จ่ายได้แทนกับ สี่ กลุ่มที่แอดเคยอัปเดตไปแล้วนะคะ ทั้งนี้นายจุลพันธ์ยังชี้แจงถึงเงื่อนไขการใช้งานดิจิทัลวอลเล็ตไว้ว่า ยังอยู่ในขั้นตอนของการหารือระบบ Face to Face ที่ผู้ใช้งานจะต้องไปที่ร้านค้าด้วยตนเอง และมีการแลกเปลี่ยนสินค้าจริง โดยสินค้าดังกล่าวจะต้องไม่อยู่ใน Negative List พร้อมหลักฐานการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตจริง และยังมีการมอบหมายให้ตำรวจไซเบอร์เข้าดูแลการทุจริตต่างๆในโครงการ อย่างไรก็ดีนะคะ ตอนนี้โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เดินหน้าพอสมควรและเนื่องจากการหารือกับหน่วยงานต่างๆ เป็นไปด้วยดี จึงยืนยันตามเดิมว่าระยะเวลาแรกเริ่มช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ จะเปิดให้ประชาชนและร้านค้าลงทะเบียน และหลังจากที่หารือข้อตกลงภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ จะประชาสัมพันธ์ถึงวิธีการรับสิทธิ์ การโหลดแอปพลิเคชันลงทะเบียนให้ชัดเจนกับประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยข้อมูลล่าสุดไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่นะคะ และข่าวดีสามารถใช้ผ่านแอปธนาคารได้ ซึ่งอยู่ในกระบวนการหารือกันอยู่ในขณะนี้ พรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมมีความคืบหน้ามาอัปเดตแน่นอนนะคะ